สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาชมข้าวขาหมูพะโล้นายพลนะคะ ขายดีอีกร้านในตลาดพี่ญาคนรุมค่ะ ขาละร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ยอมรับ แต่แบบหนูก็หนูก็
เรามาดูใกล้ๆนะคะ ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ
พอรู้
เอาพันห้าร้อย
ต้องไปคุย
ขาใส่ถุงเดียวเลยนะ
ละเป็นอีกร้านที่ขายดีนะคะ ในตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เลยแต่โขงมันออกแล้วนะท่านใช่ไหมท่านเห็นใช่ปะ อันนี้ค่ะโชคดีนะคะ ค่ะ อ๋อ หกเดือนก็ไม่เอาใช่ไหมขอให้เป็นคนโทก็ยังไม่นั่นใช่ไหม อืม ค่ะ เหรอ งงว่าผลักดันให้คนอื่นขึ้นแทนเนาะว่า แล้วในกิจแกก็ต้องเกษียณคนโทได้เลยใช่ไหมเพราะเกษียณปีนี้ใช่ไหม ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าต้องเซ็นเซ็นมาก่อนถ้าแกขึ้นหมูไข่จะขึ้นแทนแกปะคิดว่า
สองร้อยครับ หกขา
ค่ะ เราไข่เขาจะไม่นี่หนูเหรอ
เที่ยวแบบไหนครับ
อันนี้ชุดเล็กราคาเท่าไหร่นะคะ
มีร้อยห้าสิบกับร้อยแปดสิบครับขากี่สามขาร้อยครับผม
อ๋อ ขายดีอีกร้านนะคะ ในตลาดพี่ญาคนรุมอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ มีกี่สาขาคะนี่
มีสองที่ครับมีสองสาขาครับ
อ๋อ มีสองสาขา
อ่าสาขาแรกอยู่ตรงมองเทพครับ ระหว่างมองเทพจะมาธรรมศาสตร์นะครับปากซอยคลองหลวงยี่สิบเก้าพี่
สาขา อ๋อแล้ว ค่ะ มีสองสาขานะคะ
อ่าอันนั้นจะเป็นแบบโต๊ะนั่งกินนะครับ
โต๊ะนั่งกินนะคะใกล้ๆมกรุงเทพ
มัวแต่นั่งคุมฝน
ครับชื่อร้านครัวในพลนะครับ
กับมธรรมศาสตร์ ค่ะ ชื่อร้านครัวในพลนะคะ
จะคุมยังไงดี เพราะว่าเมื่อวานตีขาด
ตรงนั้นขายมาประมาณสิบกว่าปีแล้วเกือบยี่สิบปีแล้วไปทานตรงนั้นได้เลย
มีสอง ค่ะ
ขาดเป็นไง
ตรงนั้นขายมานานนะคะ
ครับ
ว้าว น่าทานมากเลยค่ะ ขาหมูล้วนๆนะคะ
ไม้ที่กำบังไปแล้ว สบายดีเลยไม่ไม่เปียก ใช่
มาดูอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อนะคะ
เมื่อวานนี้เหรอ อ๋อ เหมือนกันก็นั่งมานั่งปรับกันไปปรับกันมา กลัวว่าจะมาเยอะไง ดีว่ามานิดหน่อย
เปื่อยๆเลยครับ
อันนี้เปื่อย ข้อเปื่อย
เปื่อยแล้วขาจิ
น่าทานมากเลยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ น้ำซุปตักไว้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย